สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดปลาดุกกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นเนื้อปลาดุกครับ อันนี้หั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีที่เราต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดเสด็จน้ำเตรียมรอไว้เลยครับ กระเทียม หอมแดง พริกแดงจินดาครับ พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน กระชาย ใบกะเพรา เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกแดงจินดานะครับ อันนี้นำมาโขลกหยาบๆก่อนเลยนะ เนี่ยครับท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ น้ำมันก็พอประมาณครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับ ก็พริกกระเทียมหอมแดงที่เราโขลกไว้ครับ นำลงไปเจียวได้เลยนะ ปริมาณของพริกนี่ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบทานเผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ ปรับเพิ่มรสได้เลยนะ ผัดให้ออกกลิ่นหอมดีเลยนะครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะ เนี่ยครับ พอพริกกระเทียมหอมแดงออกกลิ่นหอมดีก็ใช้ได้แล้วครับ ให้เราใส่เนื้อปลาดุกลงไปเลยครับ ปลาดุกนี่ก็ให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ ล้างก็ใช้วิธีการขยำเกลือแล้วก็โรยแป้งเพิ่มก็ได้ครับ จะทำให้เราล้างเอาเมือกคาวได้มากที่สุดนะครับ เวลาทำออกมาแล้วปลาดุกก็จะได้หอมอร่อยครับ ไม่คาวนะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้โดนกับเครื่องสักหน่อยครับ นี้เราไม่ต้องคนเยอะนะครับ ช่วงแรกเราปล่อยไว้สักครู่นะ ให้ปลาดุกเขาโดนความร้อนทั่วๆกันก่อนครับ หยอดน้ำเปล่าลงไปเพิ่มเล็กน้อยได้ครับ นี่ให้เราปล่อยให้ปลาดุกเขาร้อนทั่วๆกันก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งรีบไปคนเยอะนะตอนแรก ปลาดุกจะได้สุกดีแล้วก็ไม่คาวด้วยนะครับ ใครจะผัดแบบเปิดฝาก็ได้นะ หรือว่าใครใจร้อนอยากให้สุกเร็วๆก็ใช้ปิดฝาอบเอาก็ได้นะครับ จะได้สุกเร็วขึ้นนะ ไฟกลางๆพอนะครับ ไฟกลางค่อยไปแรง พอเริ่มร้อนก็พลิกกลับหน้าสักหน่อยครับ แล้วก็ ปล่อยไว้สักครู่ครับ นะครับ พอเดือดร้อนไม่ได้สักครู่ก็พลิกกลับหน้าได้ครับ หอมมาก เมนูนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่ทำได้ง่ายๆครับ ทานอร่อยนะ จะเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าใครจะทำเป็นกับแกล้มก็อร่อยเด็ดเลยครับ ทำง่ายมาก ถ้าเกิดน้ำงวดแห้งเกินไปก็หยอดน้ำเพิ่มได้นะครับ เราจะผัดแบบให้พอมีน้ำขลุกขลิกนะ จะทานอร่อยครับ นะครับ พอเราสังเกตว่าปลาดุกสุกได้สักประมาณ 6-70% ก็ให้เราใส่เป็นกระชายซอยลงไปได้เลยครับ ใช้เป็นกระชายซอยหรือว่าจะเป็นแบบโขลกเอาก็ได้นะครับ มันก็แล้วแต่ความชอบนะ ปริมาณนี้มากน้อยเพิ่มรสได้เลยครับ ใส่เยอะก็หอมมากครับ ผมชอบแบบ หอมเครื่องสมุนไพรเยอะๆหน่อย เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติต่อได้เลยครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำปลา รสชาตินี่เราก็ปรุงปรับได้ตามความชอบนะครับ แต่หลักๆแล้วเมนูนี้เราจะไม่ปรุงให้ออกรสหวานนะครับ ซอสนฝาเขียวครับ เสร็จแล้วผมจะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายแค่เล็กน้อยพอครับ ครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ สังเกตดูเวลาที่เราผัดนะครับ ผมจะไม่ได้คนมากนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราคนมากเกินไปเดี๋ยวจะทำให้ ตัวปลาดุกเขามันเละหมดครับ แล้วก็จะทำให้คาวได้ง่ายครับช่วงแรกๆ หอมมากๆ พอเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ โอเคเลยครับ อร่อยมาก แซ่บเลย เดี๋ยวผัดให้เนื้อปลาดุกสุกดีสักครู่ครับ ตอนนี้พอปลาดุกสุกได้แบบที่เราต้องการแล้วครับ ก็ตามด้วย พริกไทยเม็ดครับ พริกไทยอ่อนนะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับ อันนี้ก็จะมาตกแต่งเพิ่มความสวยงามครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ เพิ่มความหอมแล้วก็เผ็ดร้อนดีเลยครับ เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับ ผัดแค่เข้ากันก็พอแล้วครับ น้ำงวดแห้งไปก็หยอดเพิ่มได้อีกเล็กน้อยครับ แล้วแต่เลย หอมแล้วก็น่าทานสุดๆเลยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดปลาดุกครับ เครื่องสมุนไพรเน้นๆเลยครับ ปลาดุกก็เนื้อเด้งน่าทานมากครับนี่ สิ น่าทานสุดๆเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เมนูนี้จะทำทานเป็นกับข้าวก็อร่อย หรือจะเป็นกับแกล้มนี่ก็เด็ดมากๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ